สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเคล็ดไม่ลับฉบับ KruJeab ค่ะ เรื่องของการพยาบาลผู้คลอดที่มีภาวะแทรกซ้อนในระยะที่ 1 และก็ระยะที่ 2 ของการคลอดนะคะ ใน section ที่ 6 ค่ะ EP ที่ 1 กันเนาะก็มีเรื่องอะไรบ้างเนาะเรื่องแรกเลยก็จะเป็นเรื่องของ PROM นะคะ หรือว่า Pre Labor Rupture of Membrane หรือชื่อในสมัยก่อนก็เรียกว่า Premature Rupture of Membrane นะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้นะคะก็คือเรื่องของ definition เนาะ definition ของภาวะ ถุงน้ำแตกก่อนการเจ็บครรภ์นะคะ หรือว่ามีน้ำเดินก่อนการเจ็บครรภ์ก็คือการที่มีถุงน้ำคร่ำแตกหรือรั่วนะคะ ก่อนที่จะมีอาการเจ็บครรภ์นั่นเองนะคะ ชื่อก็บอกตามตรงอยู่แล้ว ซึ่งจะต้องมีการเกิดถุงน้ำรั่วหรือว่าแตกเนี่ยก่อนที่จะมีการเจ็บครรภ์อย่างน้อย 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ ถึงประมาณ 12 ชั่วโมงนะคะ โดยอาการและอาการแสดงของเขาเนี่ยก็จะเป็นน้ำที่ไหลออกมาคล้ายๆน้ำปัสสาวะ แต่ว่ากลั้นไม่ได้นะคะ เป็นน้ำใสๆเนาะสีก็คล้ายๆกัน แต่ว่าจะมีกลิ่นเฉพาะเป็นกลิ่นน้ำคร่ำนะคะ อาจจะไหลออกมาเพราะทีเดียวเยอะๆ หรือว่าออกมากระปิดกระปอยก็ได้นะคะ ส่วนปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ ตั้งครรภ์แฝดนะคะ ก็ทำให้มีโอกาสที่เกิด rupture of membrane ได้นะคะ หรือไม่ก็มีการติดเชื้อนะคะใน ช่องทางคลอดนะคะ แล้วก็ติดเชื้อเข้าไปถึงข้างในนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิด เยื่อหุ้มนะคะ ทารกเนี่ยแตกออกมาได้นะคะ หรือว่า เป็นการแตกเมื่อเข้าสู่ระยะคลอดหรือว่าใกล้คลอดเนาะตามทฤษฎีเวลามีการยืดขยายออกมากๆของเซลล์เยื่อหุ้มทารกนะคะ ก็จะเกิดการฉีกขาดได้นะคะ แต่สาเหตุส่วนใหญ่ก็จะมาเนื่องจากอาจจะมีเรื่องของการติดเชื้อแล้วก็มี over distension นะคะ การพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการทำงานหนักหรือการได้รับความกระทบกระเทือนบริเวณท้องนะคะรุนแรงก็เกิดน้ำเดินหรือว่าถุงน้ำแตกก่อนกำหนดก่อนการเจ็บครรภ์ได้นะคะทีนี้ การวินิจฉัยเนาะแล้วก็การวินิจฉัยยืนยันภาวะน้ำเดินก่อนการเจ็บครรภ์นะคะ ก็จะมีวินิจฉัยโดยการตรวจร่างกายนะคะ แล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการ แล้วก็การตรวจพิเศษ การตรวจร่างกายก็คือการเนี่ยคะให้คนไข้ ขึ้นขาหยั่งเนาะหมอก็จะใช้ตัว speculum ค่ะ sterile speculum นะคะ เพื่อที่จะถ่างขยายตรงช่องทางคลอดแล้วก็ดูให้คนไข้ไอค่ะ ไอเพื่อที่จะดูว่าขณะที่ไอนั้นมีน้ำคร่ำออกมาจากปากมดลูกหรือไม่นะคะ ถ้ามีเนาะวิธีการนี้เราเรียกว่า cough test นะคะ ถ้ามีก็คือยืนยันว่าน้ำเดินจริงนะคะ เสร็จแล้วก็ตรวจทางห้องปฏิบัติการโดยการนำเป็นไงคะป้ายเอาน้ำที่อยู่ในช่องคลอดหรือว่าที่ออกมาจากตรง ปากมดลูกเนาะไปป้ายที่สไลด์แล้วก็เอาไปส่องดูทำ fern test หรือว่าใช้กระดาษลิสมัสนะคะเอามาจุ่มแล้วก็กระดาษจะเปลี่ยนสีจากสีเหลืองเป็นสีน้ำเงินอันนี้ก็คือ nitrazine test นะคะทางห้องปฏิบัติการหรือทำ nibru test ก็คือเอาน้ำนั้นไปหยดผสมกับสาร ตัวหนึ่งแล้วก็ทิ้งเอาไว้ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแล้วก็เอาไปส่องดูทางกล้องจุลทรรศน์ถ้าสีเปลี่ยนแปลงไปก็แสดงว่ามีภาวะน้ำเดินจริงนะคะ สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเลยนะคะของแม่ก็เป็นเรื่องของเสี่ยงการติดเชื้อทั้งแม่และก็ลูกนะคะถ้าหากว่ามีน้ำเดินโดยเฉพาะน้ำเดินก่อนการเจ็บครรภ์นานเกิน18ชั่วโมงเราเรียกว่า prolong PROM เนาะก็คือเสี่ยงที่จะติดเชื้อสูงมากทั้งแม่และก็ลูกนะคะ สำหรับการพยาบาลที่สำคัญก็จะดูแลในเรื่องของอะไรคะ เฝ้าระวังอาการแสดงของการติดเชื้อดูแลไม่ให้เกิดการติดเชื้อนะคะก็คือป้องกันการติดเชื้อนั่นเองเป็นหลักนะคะแล้วก็เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนจากเมื่อมีถุงน้ำคร่ำแตกแล้วก็อาจจะเกิดภาวะสายสะดือพลัดต่ำลงมาข้างล่างได้นะคะในกรณีที่ศีรษะเด็กยังไม่ลงมาที่ station 0หรือว่ายังไม่ engagement นะคะ นี่ค่ะคือลักษณะเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อสอบกรณีของเคสที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ preterm มองไม่ใช่เนาะ PROM กันนะคะอ่ะ ข้อแรกค่ะหญิงอายุครรภ์ครบกำหนดรายใดมีภาวะน้ำเดินก่อนการเจ็บครรภ์นะคะอันนี้คือเป็นนิยามเนาะเฉลยที่ถูกต้องก็คือ1ชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาลมีน้ำใสคล้ายๆปัสสาวะกลั้นไม่ได้แล้วก็เปียกชุ่มกางเกงเปียกชุ่มผ้าถุงไม่มีอาการเจ็บครรภ์นะคะตรงๆเลยเนาะอันนี้คือนิยามข้อต่อไปค่ะผลการตรวจยืนยันน้ำเดินในหญิงตั้งครรภ์รายใดแสดงถึงภาวะน้ำเดินจริงหรือว่ามีถุงน้ำนะคะ ถุงน้ำคร่ำเนี่ย แตกจริงนะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือเป็นยังไงคะ nitrazine paper test เป็นสีน้ำเงินก็คือเปลี่ยนจากกระดาษเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายไปเป็นสีน้ำเงินนะคะอันนี้ก็เปลี่ยนจากภาวะกรดเป็นด่างเพราะว่าน้ำคร่ำเป็นไงคะมีความเป็นด่างนะคะก็จะทำให้กระดาษเปลี่ยนสีได้กระดาษลิตมัสเปลี่ยนสีเนาะ ต่อไปค่ะผู้คลอดที่ให้ประวัติว่า2วันเป็นไงคะก่อน2วันก่อนมีน้ำใสๆทางช่องคลอดแล้วก็ประมาณครึ่งแก้วต่อมาน้ำก็จะออกกระปิดกระปอยแต่ไม่มีอาการเจ็บครรภ์วันนี้ยังมีน้ำใสๆซึมเปียกกางเกงแล้วก็เจ็บครรภ์จึงมาโรงพยาบาลการดูแลใดสำคัญที่สุดเคสนี้ให้ประวัติ2วันก่อนแล้วใช่ไหมคะเกินกี่ชั่วโมงแล้วคะเกิน18ชั่วโมงแน่ๆเนาะเพราะนั้นสำคัญเลยต้องติดตามเรื่องของการติดเชื้อนะคะใน ถุงน้ำคร่ำแล้วก็ในโพรงมดลูกนะคะก็คือติดตามการไข้สูงปวดท้องแล้วก็การมีน้ำคร่ำมีกลิ่นเหม็นหรือเปลี่ยนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับ section แรกนี้ก็เราขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันในเรื่องต่อไปค่ะ